สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งมีชีวิตนะคะอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องอยู่รวมกันนะคะ ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีความสัมพันธ์กันค่ะ ซึ่งลักษณะความสัมพันธ์นะคะ มีดังนี้นั่นก็คือหนึ่งภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ได้ประโยชน์ร่วมกันก็คือสิ่งมีชีวิตต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เราจะให้สัญลักษณ์เป็นบวกกับบวกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ผีเสื้อก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ ส่วนดอกไม้ก็จะอาศัยผีเสื้อช่วยผสมเกสรดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนนกเอี้ยงกับควายนะคะ นกเอี้ยงก็จะจับแมลงบนหลังควายกินเป็นอาหารค่ะ ส่วนควายก็จะได้ประโยชน์คือไม่ถูกแมลงรบกวนค่ะ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตนะคะ ทั้งสองชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกเอี้ยงกับควาย ก็คือต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ที่สองนั่นก็คือความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพากันค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตนะคะ ต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่สามารถแยกจากกันได้นะคะ โดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์นะคะ ไม่สามารถแยกจากกันได้นะคะ แสดงว่าถ้าแยกจากกันคืออาจจะตายนั่นเองค่ะ เช่น รากับสาลาย เมื่อรากับสาลายอยู่รวมกันนะคะ ราก็คือได้ประโยชน์คือได้รับอาหารจากสาหร่ายนั่นเองค่ะ ส่วนสาหร่ายก็ได้ประโยชน์คือได้สร้างอาหารได้เองนะคะ โดยอาศัยความชื้นจากรานั่นเองค่ะ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้ค่ะ เขาพึ่งพาอาศัยกันค่ะ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยสัญลักษณ์ก็ต้องเป็นบวกกับบวกค่ะ ต่อมานะคะ ภาวะที่สาม ภาวะอิงอาศัยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์เลย ระหว่างฉลามกับเหาฉลามเด็กๆคิดว่าอะไรเป็นฝ่ายได้ประโยชน์คะ นั่นก็คือเป็นบวกนั่นเอง อะไรเอ่ยได้ประโยชน์ ถูกต้องค่ะ เหาฉลามนะคะ ได้ประโยชน์ก็คือจะอาศัยกินอาหารจากกินเศษอาหารนะคะ จากฉลามนะคะ แต่ฉลามนะคะ เขาไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์นะคะ เหาฉลามก็คือพวกปลาชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีอวัยวะที่ใช้สำหรับดูดติดกับสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่นะคะ เหาฉลามเนี่ยมันเวลาที่เขากินอาหารมาแล้วใช่ไหมคะ จะมีพวกเศษอาหารล่องลอยอยู่ตามน้ำใกล้ๆตัวเขาออกจากปากอะไรค่ะ ส่วนไอปลาชนิดนี้ค่ะที่เหาฉลามที่มีอวัยวะที่ใช้สำหรับดูดติดกับสัตว์เนี่ยก็จะคอยกินเศษอาหารพวกนี้นะคะ ดังนั้นเหาฉลามจึงได้ประโยชน์ค่ะ ส่วนฉลามนะคะไม่ได้เลยก็ไม่เสียประโยชน์ เพราะอาหารพวกนี้มันคือเศษอาหารที่เขาได้จากการกินเข้าไปนั่นเองค่ะ ต่อมาภาวะที่สี่นะคะ นั่นก็คือภาวะล่าเหยื่อค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ค่ะ ฝ่ายได้ประโยชน์ต้องเป็นบวกค่ะ ส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์สัญลักษณ์ต้องเป็นลบค่ะ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เราจะเรียกว่าผู้ล่านะคะ ส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ หรือผู้ที่ถูกล่าเราจะเรียกว่าเหยื่อนั่นเองค่ะ เช่นสิงโตกับม้าลาย เด็กๆลองเดาสิว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ อ่า สิงโตนะคะจะเป็นผู้ล่า ดังนั้นสิงโตคือได้ประโยชน์ค่ะ ส่วนม้าลายเป็นผู้ถูกล่า ดังนั้นม้าลายเป็นเหยื่อ เป็นลบนั่นเองค่ะ คือผู้เสียประโยชน์นะคะ กบกับแมลงอะไรเป็นผู้ล่า ถูกต้องค่ะ กบเป็นผู้ล่า ดังนั้นกบสัญลักษณ์เป็นบวก แมลงเสียประโยชน์นะคะ แมลงคือเหยื่อ สัญลักษณ์เป็นลบค่ะ เรามาดูภาวะที่ห้านะคะ ภาวะปรสิต เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะ ที่อาศัยอยู่รวมกัน โดยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ โดยผู้อาศัยนะคะ จะเป็นผู้ได้ประโยชน์ ผู้ถูกอาศัยเนี่ยจะเป็นผู้เสียประโยชน์ แสดงว่าผู้ได้ประโยชน์เป็นบวก ผู้เสียประโยชน์เป็นลบ ภาวะปรสิตจึงเป็นบวกกับลบ เช่น กาฝากกับต้นไม้ค่ะ